เจนจะพาเพื่อนๆไปดูเบื้องหลังแคมเปญอลังการนางแบบเยอะมากแทบจะทั้งวงการมั้งมาทำศัลยกรรมกับเจนใช่ไหม
แคมเปญนี้ 2 เดือนสำหรับคนที่อยากไปพลิกชีวิตที่เกาหลีจ้า
Hi guys กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอในวันนี้เจนจะพาเพื่อนๆไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำแคมเปญอลังการนะคะของ Agency Beauty Surgery ของเจนเองค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราครบรอบ 5 ปีแล้วใช่ไหมก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วแหละที่เราต้องรวมตัวนางแบบเซเลบที่เราเคยพาไปทำศัลยกรรมที่เกาหลี และก็มีแคมเปญพิเศษเพื่อที่จะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เลยคิดหนักมากเพราะดิฉันต้องรับหน้าที่หลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับ Creative Stylish คือดิฉันเตรียมเองหมดเลยแม้กระทั่งเสื้อผ้า วันนี้ก็เลยคิดว่าถือโอกาสดีกว่าจะพาเพื่อนๆไปดูว่าก่อนที่เราจะออกกองเนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวมาให้ดู prop นิดนึงนะคะที่เจนเตรียมไปก็คือหนึ่งเลยจะมี TTM Ticha นะคะ และก็จะมีนี่เลย Passport Beauty Surgery นะคะ เดี๋ยวให้พี่รุ่นมาเฉลยนะคะ ว่ากิจกรรมของเราอ่ะต้องทำอะไรและจะได้รางวัลเป็นอะไรนะคะ บอกเลยว่าอลังการยิ่งใหญ่มากนะ เสื้อผ้าหน้าผมอ่ะมันก็จะมี feel เป็นแบบแฟชั่นหน่อยๆเจนก็เลยคิดว่าเราน่าจะแต่งเป็นลุคเวียดนาม คือเราจะเอา feel เป็นแบบว่า Blackpink เบาๆ เป็นแบบ girl group อะทุกคน เพราะว่าครั้งนี้นางแบบเยอะมากแทบจะทั้งวงการมั้งมาทำศัลยกรรมกับเจนใช่ไหมก็คิดว่าทุกๆอย่างอะ mood board น่าจะได้และเหลือแค่ว่าเสื้อผ้าเนี่ยที่เจนจะต้องเตรียมตัวเดี๋ยววันนี้ไปหาซื้อมาจากที่ต่างๆ แล้วก็ซื้อมาจากออนไลน์ด้วยเพิ่งได้เสื้อผ้าแล้วก็เลยคิดว่าเดี๋ยวขอซักหน่อยละกัน วันนี้ก็คือแดดไม่ค่อยแรงด้วยแต่ว่าต้องซักอะบางตัวก็คือเป็นคราบเลย ก็เลยคิดว่าต้องซักอยู่ดี เพราะว่าจะให้นางแบบของเรากิตติมศักดิ์มาใส่เสื้อผ้าเหม็นๆก็ไม่ได้ว่าหนึ่งก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปเตรียมตัวซักเสื้อผ้าวันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มซักผ้ากันเลย คือเสื้อบางตัวเป็นชุดใหม่ บางตัวก็เป็นชุดเก่า บางตัวก็ใส่แล้วนะคะ ก็เลยจะมาให้ดูอย่างอันเนี้ยมีคราบหนักมาก อย่างเนี้ยบางตัวนะคะ ก็จะมีแบบคราบเนี่ยคราบลงพื้นเจนเอง ก็เลยจะใช้วิธีการแบบว่าเทน้ำยาซักผ้าลงไปนะคะ แล้วก็เอานิ้วถูเบาๆนะคะ เพื่อให้มันจะได้หลุดออกได้ง่ายขึ้นนะคะ จะใช้เป็นเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้านะคะ เพราะงั้นเนี่ยเราเลยต้องเลือกน้ำยาซักผ้าที่เหมาะกับเครื่องซักผ้าของเรา คือหลายๆ คนอาจจะคิดว่ามันไม่สำคัญแต่จริงๆแล้วอ่ะมันสำคัญนะคะ เพราะงั้นเนี่ยเจนเลยมี item ลับนะคะ ก็คือเจ้านี่เลย Breeze Excel Glow สูตร Luxury Bloom อย่างอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรฝาหน้าที่ดีที่สุดของ Breeze เลยค่ะ อยากบอกเลยว่าเลือกน้ำยาซักผ้าเนี่ยต้องเลือกให้เหมาะกับเครื่องสำคัญมาก อย่างอันนี้เนี่ยเป็น Breeze Excel Glow ก็คือเป็นสูตรที่เหมาะกับฝาหน้าโดยเฉพาะเลยค่ะ สะอาดซอกซอนถึง 5 เท่า ปริมาณฟองเนี่ยก็ไม่เยอะเกินไปไม่ล้นเครื่องค่ะ และก็ยังสามารถช่วย save เครื่องซักผ้าฝาหน้าของเราได้อีกด้วยค่ะ
มีทั้งหมด 2 สูตรด้วยกัน
จะเป็น Breeze Excel Glow Luxury Bloom เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุด
ให้ความรู้สึกหอมหรูหรานานถึง 30 วันเลยค่ะ
และอันนี้บอกเลยว่าเป็น favorite ของเจนอีกด้วยนะคะ อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตร Glow สีทอง ช่วยสลายคราบหนักและก็ลดกลิ่นอับได้อีกด้วยค่ะ เจนชอบสูตรสีชมพูอันนี้มากเพราะว่าเป็นกลิ่นที่หรูหราหอมยาวนานสุดๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่แอป Lazada เลย โดยเฉพาะแม่บ้านยุคใหม่อย่างเราเนี่ยต้องมีติดบ้านเลยค่ะ
อุ้ยเปิดฝามากลิ่นหอมมาก คือเจนอะชอบกลิ่นสีชมพูสุดแล้วอะ
นี่มาดู
ตัวเมื่อกี้ที่คราบหนักๆนะคะ คราบหายไปหมดเลยเพื่อนๆดูดิ เมื่อกี้มีคราบตอนนี้คือหายไปหมดเลยนะคะ โอ้โห สุดยอดมากๆ เดี๋ยวเจนจะไปตากผ้าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอะรีบตื่นมาแพ็คทุกอย่าง แล้วก็เดี๋ยวเราไปออกกองกันค่ะ
Good morning นะคะ เมื่อคืนน่ะฝนตกหนักใช่ไหมเจนก็แอบกลัวว่าเฮ้ยเสื้อผ้ามันจะแห้งไหมวะเพราะเมื่อวานน่ะตกทั้งวันเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้แอบดมที่ราวแล้วหอมมากพูดแบบเนี้ยไม่เข้าใจใช่ไหมต้องไปลองดูเองเลยนะ ไปลองซื้อมาแล้วก็ลองเลยเดี๋ยวจะเอาของพวกเนี้ยยัดลงกระเป๋านะ นี่ก็จะเป็น mood board ของเราวันนี้คุณเตรียมพวกหน้าผมใช่ไหมว่าให้สไตลิชดูว่าเราจะแต่งหน้าทำผมยังไงนางแบบแต่ละคนเนี่ย
มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ทีมงานกำลังถ่ายกันใหญ่เลยดูดิ เจนจะขึ้นมาเตรียมเสื้อผ้าให้นางแบบทุกคนนะคะ นี่นะคะ เตรียมสูทวางให้เพื่อนๆ ไม่เหม็นอับนะคุณ ไม่เหม็นอับเลย
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สตูแล้วนะคะ แล้วก็นี่น้องคนแรกของเราในวันนี้น้องแตงกี้นั่นเอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ง พอหลังจากน้องทำศัลยกรรมจากกับพี่เสร็จปุ๊บเป็นไง
งาน เอาจริงๆนะงานเยอะมาก
เพราะงั้นนะคะวันนี้ก็เลยชวนน้องๆกลับมารวมตัวกันใหม่กับ Beauty Surgery เพื่อที่จะมาถ่ายทำโฆษณาของ Beauty Surgery เลย ก็เดี๋ยวเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ ใจมาก นี่แอบถามน้องนิดนึงคนนี้เจนเป็นสไตลิสต์ใช่ป่ะ
ครับ
เจนเป็นคนเอาชุดมาให้ทุกคนเองเลยนะ ก็ถามหน่อยชุดเป็นไงหอมไหม
หอมมากพี่ถามพี่เจนเลยว่าทำไมมันถึงหอม
พี่เป็นคนซักเองรีดเองหมดเลยนะคะก็คือใช้
อืม
Breeze วันนี้แล้วกลิ่นชุดวันนี้คือหอมมากเลยไม่เหม็นเลยนะคะ
นี่คือบีทเหรอเนี่ย
นี่คือ Breeze
หอมมาก
ไม่ได้ฉีดน้ำหอมนะเว้ยวันนี้คือแค่ซักผ้ามาเองแล้วก็ได้แบบนี้เลย เลิ
สุดปัง
ศไฮอยู่กับพี่พร้อมนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวยป่ะสวยป่ะลูกสาว
ที่สุดอยู่แล้วหนูแต่ว่าพี่เจนสวยกว่า
ไม่หรอก
จบ
ตอนนี้เราอยู่อาณาจักรอะไรคะ
เลอโฟโตกราฟค่ะน้องเจนมาใช้สตูดิโอดีใจมาก
สตูดิโอห้องใหญ่มากทุกคน Amazing มากมีแต่คนชม
เจนต้องสตูดิโอ M เท่านั้น เพราะว่าคนเยอะมันต้องแบบมีพื้นที่ในการขยับขยายไม่งั้นมันก็จะไม่ได้หรือถ้าเกิดว่าแบบว่าจะว่าแบบอุ้ยพี่ไอ้วันนี้กองคนน้อยๆอย่างเงี้ยก็มีสตูดิโอเล็กๆได้เหมือนกัน
ใช่ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ที่นี่อลังการมากอุ้ยเราเจอใครตรงนู้นเซเลบริตี้
อันยาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นผู้อาวุโสในวงการจริงๆ
อันยอง
โอ้โห
คือจริงๆไอต้อง พอเรียกผู้อาวุโสกูไม่อยากให้สัมภาษณ์ละไม่จะบอกว่าเรามีโปรเจกต์ลับด้วยกันก็คือทีชา
แน่นอน
X Beauty Surgery นะคะ ก็คือมีเวลาให้แคมเปญนี้ 2 เดือนสำหรับคนที่อยากไปพลิกชีวิตที่เกาหลีจ้า
เพราะฉะนั้นคนที่ได้ไปเนี่ยต้องมาถ่าย
นะ
before after ที่สตูดิโอเลย
ถูกต้อง
แต่งหน้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมากินข้าวกันอุ้ยคุณเข้าเซตแล้วสวยเลยอ่ะ ดูหน้าดิดู
นี่เราถ่ายสองกองพร้อมกันเลยนะคะ นับร้อยชีวิต ครึ่งร้อยแล้วเนี่ยครึ่งร้อย สวย ไม่แปลว่าต้องถ่ายตอนสุดท้าย
สำหรับใครที่อยากลุ้นรับกิจกรรมนี้นะคะ เพียงแค่
ซื้อทิชานะคะ ทุกยอดการสั่งซื้อเลยนะคะ เราจะได้ใบแบบนี้นะคะ ก็คือ Beauty Passport นะคะ
นี่พาสปอร์ต
ด้านหลังเนี่ยจะมี QR code นะ เพียงแค่สแกน QR code นะคะ แล้วก็กรอกทำตามกติกาใน QR code นะคะ แค่นี้คุณก็จะได้รับสิทธิ์บินลัดฟ้าไปที่เกาหลีเลยจ้า
ว้าว
เรียกว่าสวยครบจบทั้ง inner outer เลยจ้า
ว้า ว สุดยอดสุดปังนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้เจนขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็พี่ๆขอตัวไปก่อนด้วย ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย เสร็จแล้วนะคะ เลิกกองแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านกันนะคะ โหทุกคน นี่ขนาดเก็บเสื้อยังได้กลิ่นอยู่เลยอะหอมมาก กลิ่นยังติดเสื้อผ้าอยู่เลย